สวัสดีทักทายนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ทำหน้าที่มาเป็นเพราะว่าทูต อัตวะไมตรีหัวใจนะครับ วันนี้เราก็จะมา เอ๊ะมันมีอย่างเกิดขึ้นข้างหลังเนี่ยนะครับเพื่อนเห็นก็ครับโอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับกล้องเขาแดดมันจ้าหน่อยเดี๋ยวเราจะรอจังหวะสักกำนะครับ เพื่อที่จะรอให้ตัวของ อ่าถนนนะครับตั้งหน้าเขานี่ได้ว่างนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนกันนะครับ ไปสู่ฝั่งตรงนู้นนะครับ ที่เปิ้ลบอกว่าเป็นฝั่งที่มีความเจริญสูงสุด ขั้นสูงสุดของอำเภอสารภีนี่นะครับ เพื่อนอ่าตอนนี้นะครับก็เริ่มจะว่างละเดี๋ยวจะขออนุญาต moonwalker ไปนะครับเพื่อนๆอ่า อ่านะครับ ตอนนี้เราจะข้ามถนนนะครับ ผมมาสู่ตรงใจกลางตรงนี้นะครับเพื่อนนะยินดีต้อนรับสู่ การ live streaming นะฮะกับบ้าน AiJoke นะครับเพื่อนๆนะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณด้านหน้านะฮะเพื่อนนี่นะครับ ความเจริญมาตรงจุดนี้แล้วนะครับเพื่อนอ้าวข้างในนี่มีพิซซ่าฮัทจ้านะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเดินลัดแดดนะครับอ่าถ้าว่าเดินอยู่ติงมุมห่มห่มจะมาหันอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ มาดูความสวยงามก่อนนะครับ ฝั่งนี้คือ เค เอฟ ซี นะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับที่เข้ามานะครับ วันนี้ใครเข้ามานะครับก็อนุญาตขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตโอนเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาซื้อของอยู่ในนี้นะครับในนี้ตรงนี้ Chester Grill นะครับเพื่อนๆ Chester Grill คือร้านไก่ย่างติดอยู่ กับ เค เอฟ ซี ตรงนี้ถ้าใคร มาตรงนี้ก็คือกินได้ตึงไก่ย่างแล้วก็กินได้ตึงไก่ทอดนะครับ ฝั่งตรงนี้นะฮะ ไอเจียงนะครับ ร้านทองเปลี่ยนอาชีพมาขายก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วนะครับนะมีดนตรีมีดนตรี นะครับสลัดเธอได้อ้าวดนตรี สวัสดีทักทายเพื่อนๆหกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ในความเจริญของอำเภอสารภีนะครับ เป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอสารภีเลยนะครับ เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวที่ลงทุนนี้นะครับ พื้นที่ที่นี่มีพื้นที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ โอ้โหยังมาเยอะขนาดนี้นะครับการลงทุนเนี่ยเฉพาะค่าที่ดินมาได้นะครับร้อยกว่าล้านแล้วนะครับ แล้วก็ ร้านรวงต่างๆ นี่มีมากมายเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นร้านนะครับ ร้านดังทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วถ้าใครต้องการ นี่นะครับ อุปกรณ์ไอทีนะฮะมี บานาน่าไอทีนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับลำโพงลำโพงมีนะฮะเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตเดินเข้าไปเช็คหน่อยนะ ครับเพื่อนๆสวัสดีทักทายเพื่อนๆสิบสี่คนนะครับ อ่ายินดีต้อนรับสู่ความอลังการงานสร้างในอำเภอน้อยๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอนี้เคยมีน้ำท่วม